ภาพรวมงานนะครับ หน้าภาพรวมงานนี้นะครับ ผู้ใช้งานจะเห็นข้อมูลการทำงานทั้งหมดของศูนย์ หรืออู่ซ่อมสีและตัวถังของคุณนะครับ ช่วยให้ผู้ใช้งานติดตามงานและวางแผนการทำงานได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนการเข้าใช้งานทำยังไงครับ ให้เราคลิกที่ภาพรวมงานที่หน้าจอเมนูหลัก จากนั้นนะครับ คลิกเพื่อดูรถที่ซ่อมอยู่ หรือรถทั้งหมดที่ปุ่มนี้นะครับ ต่อมานะครับในตารางจะแสดงรายละเอียดของรถดังนี้นะครับ ทะเบียนรถ รุ่นรถ ระดับนะครับ แบ่งเป็นงานเบา สีฟ้า งานกลาง สีส้ม และงานหนักสีชมพูนะครับ งานด่วนจะเป็นแถบสีแดงและมีข้อความขึ้นต่อท้ายว่าด่วนนะครับ วันที่รถเข้า กำหนดส่งนะครับ รถที่ถึงกำหนดส่งก่อนนะครับ จะอยู่บรรทัดบนสุด ต่อมานะครับ แจ้งรับรถ แสดงวันที่ที่ลูกค้าแจ้งลูกค้ามารับรถนะครับ สามารถคลิกที่ช่องแล้วเลือกวันที่ในปฏิทินได้ ถ้าต้องการลบนะครับ คลิกที่ช่องอีกครั้ง และคลิกที่ลบเวลาครับ ต่อมาคือวัน แสดงวันคงเหลือนะครับ ก่อนถึงกำหนดส่ง ถ้าเป็นสีบานเย็นนะครับ จะเลยกำหนดส่งไปแล้วนะครับ ในที่นี้จะแสดงเป็นจำนวนวันด้วยว่าเลยกำหนดส่งไปแล้วกี่วัน สีชมพูนะครับ ก็คือเหลืออีกหนึ่งวันก่อนจะถึงกำหนดส่ง สีส้มนะครับ เหลืออีกสองวันก่อนจะถึงกำหนดส่ง และสีเหลืองนะครับ เหลืออีกสามวันก่อนจะถึงกำหนดส่ง สถานะนะครับ แสดงสถานะงานว่ากำลังทำขั้นตอนไหน หรือกำลังรอทำขั้นตอนไหนอยู่ ถ้าช่องเป็นสีเหลืองนะครับ แสดงรถคันนั้นมีรายการแจ้งเตือนเพิ่มอยู่ ถ้ามีออ่างอยู่ด้วยนะครับ แสดงว่าอะไหล่นั้นก็ยังไม่ครบ ผู้รับรถนะครับ แสดงชื่อเจ้าหน้าที่ที่รับรถ ขั้นตอนงานนะครับ แสดงวันที่ที่ช่างอัปเดตงานของแต่ละขั้นตอน แยกเป็นสีเพื่อให้ดูง่ายด้วย ก็คือนะครับ สีฟ้านะครับ ขั้นตอนที่ทำเสร็จแล้ว สีเขียวนะครับ ขั้นตอนที่กำลังทำอยู่ สีชมพูนะครับ ขั้นตอนที่ยังไม่ได้ทำ สีขาวนะครับ ขั้นตอนที่เราไม่ต้องทำที่เราเว้นเอาไว้นะครับ ต่อมาคือช่องใบงานนะครับ เราสามารถคลิกที่ใบงานนะครับ จะไปหน้าฐานข้อมูลรถทันที คลิกที่คำว่าข้อมูลนะครับ ช่องที่คลิกจะเป็นแถบสีเหลืองเพื่อให้ดูง่าย และโปรแกรมจะแสดงรายละเอียดของรถเพิ่มเติมดังนี้ ช่างที่ทำงานแต่ละขั้นตอนนะครับ เวลาที่ทำ วันที่เริ่มทำ และวันที่ทำเสร็จ ต่อมารายการแจ้งเตือนนะครับ จะแสดงรายการที่ยังต้องรอหรือยังไม่พร้อม เช่น รออะไรประกอบ งานส่งทรัพย์นะครับ หรือผู้รับเหมาข้างนอก จะแสดงวันที่ส่งและวันที่รับของกลับมา รายการอะไหล่นะครับ จะแสดงรายการอะไหล่ที่ต้องใช้ทั้งหมด ถ้ารายการไหนนะครับ มีของหรือมีรายการรับเข้ามาแล้วนะครับ จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกที่คำว่าพร้อมอยู่ด้านหลัง ต่อมานะครับช่องหมายเหตุผู้ใช้งานสามารถคีย์รายการที่ต้องการแจ้ง หรือหมายเหตุเพิ่มเติมต่างๆไว้ได้นะครับ และคีย์ที่เสร็จแล้ว คลิกที่บันทึกเพื่อบันทึกข้อมูล สุดท้ายนะครับ ผู้ใช้งานสามารถค้นหาทะเบียนรถคันนั้นนะครับ โดยคีย์ทะเบียนรถที่ช่องค้นหาตามทะเบียน แล้วคลิกที่ปุ่มค้นหา โปรแกรมนะครับก็จะแสดงรถที่ค้นหาขึ้นมาให้ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ